ปั๊บโอ้ย
โอ้
เดี๋ยวงามจ้ะ
เนียนเหลื่อมอ่ะ อืม
นี่ ขาใหญ่ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะมื้อนี้ก็พามาโคโขเขาปลาอีกแล้วคือเก่าเช่นเคยนะคะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดไข่ ฤดูหนาวเห็ดไข่ท้ายฤดูจักหนาวบ่หนาวดอกพี่น้องฝนตก เบิดคืนสอดแจงเลยโหลด
เนี่ยเกี่ยวเขาก็บ่ได้พี่น้อง
เกี่ยวเขาก็บ่ได้มันเปียกเนาะค่ะมื้อนี้ก็บาสุวิกาได้พามาเนาะค่ะยามเช้าจะข่าวคันมันแดดออกเพิ่นก็จะไปเกี่ยวเขา ไปตามไปหลุนไปชมน้องกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิมาซำใดมื้อนี้วันที่ สามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ยามเช้าๆครับ ก่อนไปลงทงลงทาหาเกี่ยวเขา มีเวลาก็สิเข้าป่า หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง สิออกบ่สิหมานบ่มื้อนี้ เอาไปลุ้นในกันครับว่าเฮาสิพ่อได้ปน พ่อได้ แกงบ่มื้อนี้
มาดอกเล็กแห่งมันเสาร์นี้
เนี่ยดอกงามๆ
งามเพื่อเก่าจ้ะ
ทักทายพี่น้องยามเช้าครับ
ไป
นี่ครับดอกหนึ่งครับ
เวลาเนี่ยสักหน่อยนะ
เนี่ย
มาเมื่อได้ก็แต่เผา
ออกไปทำงานต่อครับพี่น้อง
เนี่ย
มีเวลากับเขาป่าเนี่ยจังน้อย ฮะดอกสามพี่น้องเพิ่นออกไปละสิมานบ่เนาะพี่น้องวันนี้
เสร็จ
<laughs> พี่น้องเพิ่นเขาก่อน นะผู้ใดเขาก่อนผู้นั้นก็หมานครับ เราได้สามดอกละเดี๋ยวปนหน่อยแล้ว
มีสาม มองได้คนบ่เขาก็สิเห็นไง
เมียน เสียดายทางนั้นเด้พี่น้อง นี่ตัวจุ่มใหญ่ๆได้ทางนั้น คุณดอกนึงครับ
ไป ดอกไง
โอ้นี่ครับ พี่น้องเพิ่นหาจุดออกไปละ
เข้ามาแต่เสาเนาะ
เนี่ย
ตุ่มกับบ่เหลือไว้กัน โอ้ย อย่างนี้เขาบ่เห็นกัน
เดี๋ยวจะดอก
เห็นเนาะ
บานมัน
ขอโทษ
<laughs> ครับดอกนึงครับงามๆเลย โอ้ยคนกระไร ยังมาพอคนนี่ครับพี่น้องเอ้ย มันสำได้ดอกนี่ เด็ก
ตูม <laughs> โอ้ยหายากแท้มื้อนี้
โอ้ย เฮ้ย
กำลังขึ้น
หาง่ายอยู่แต่ว่าคน
คนเขาก่อน
อ้าว ขออยู่ทั้งผลอีกสองจุ่มนี่
ตั้งยางไอ้
ไปทั้งผลอีกสองครับ เอานี่ครับ นี่
ให้สองใส่
เนี่ยตัวนั้นเห็ดหยังเห็ดเบื่อ เห็นบ่โอ้ยเห็ดไข่ว่านั่น
<laughs> ขามันคือกิว อุ้ยนี่ งามคักจ้ะ
มันแต่บ่แม่น
อุ้ย
มันแต่เห็ดเบื่อ
<laughs> โอ้ย
เอ้ามองนี้
พอขึ้นมือ
เป็นหมู่เลย
ที่หลังงามมาเลยเนาะ
ว่าแต่สองสามบัดนี้
อุ
กำลังสิไป้
ยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เดี๋ยวงามจ้ะ
แบบพี่พ่อพี่น้องเอ้ย อืมเหลือตาเพิ่นจังเห็นแหละครับ
มีแต่ตูมจ้า
อ่า
มันก็เหลื่อมๆเนาะ
เนียนเหลื่อมมา เห็นบ่ ปูนในทาง
โอ้มาเด้อ โอ้ขาใหญ่ขาใหญ่
โอ้ย
ขาใหญ่ขาใหญ่ขาใหญ่
ขาใหญ่แห่งปลานี่เลย
แมน
อืม
นี่ ขาใหญ่ บ้านเปิ้งซึ่ง
เฮ้ย
นี่
อุ้ย
กินจนมูน
เอายังเหลืออยู่
แต่ว่าแข็งอยู่
ตุ่มหนึงครับ
นี่
มันสำได้กับสำนั่นแหละพี่น้อง
งาม แม่นเฮ็ดน้ำหมอกได้ซ้ำได้กะ
พอ พอได้เข้าโคกเข้าปลา พอได้อ่างหมู
นี่มักแหนของเขา
เฮ้ย
เด้อีกขีดหนึ่ง ที่เบิ่งฟังอีนี่ไม่สองหรอ
เฮ้ยบาด เอ้าสองดอก อ้าวเอ้าเอ้า
อีบานเบิ่งเครื่องเลย
บ้านบ้านครับ
โอ้พี่น้อง
อืม
ขอแต่สอง
ดอกนี่
<laughs> ดอกหนึ่งเป็นเห็ดเบื่อ ปั๊บอุ้ย
โอ้ ดอกเดียวกับว่าสองดอกพี่น้องเอ้ย ขอแต่เฮ็ดไว้อะไร <laughs> ถือว่ามาได้เก็บอยู่พี่น้องก่อนลงเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็สิแดดให้ได้เกี่ยวข้าวบ่ เกี่ยวมือละน้อยครับ เกี่ยวกะ มือละน้อยกับฝนตก
มันบางตีเนาะ
มา มาเมืองไกลๆจังหูว่าเห็ด มึงอยู่ล่ะ
อุ้ยใหม่มา
<laughs>
อุ้ย เหลือแต่ตู้มันมีขา มาก็สีมีขา จะขึ้นไหม
เฮ้ย บ้านหรือจุ่ม
บาท บานเนี่ย
อืม อืม ขาวๆงามๆ อุ้ยเพิ่นว่า
ถ้าพอจะมีทางคอ
พอพร้อมกัน อืม ดอกเขียวๆเลยดอกนี้ อ่ะอวยออกแล้วครับพี่น้อง เห็ดน้ำหมอกกับคนหลายคือกัน
คนนึงก็ต้องพอต้องก็ได้
<laughs> เมียน
พออีกวันเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง <laughs> บางหนึ่งกะ พอความมากก็มี <laughs> อ่ะสิพออีกจักดอกบ่บ่พอกลับบ้านครับ หาลงทงเกี่ยวข้าว ลุยงานกันต่อครับ มันสิได้เกี่ยวบ่คือจังบ่แดดพอเถือ เห็นบ่ <laughs> มิดอิ่มคิมพี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเมืองความหมานของเฮามื้อนี้
พอได้ปุ่น
เดี๋ยวเกี่ยงหมอใหญ่อยู่
อ้าวได้หลายเติบเด้อ
นี่ ไข่ขาว
กับปุ่นกับปุ่นบางไงผู้เดียวนี่ ได้ตุ้มแน่อยู่เนาะ
เมียน
ช่วงหลังๆพอตุ้ม
เดี๋ยวมื้อหลังสิไปเร็วกว่านี้ <laughs> ไปครับกลับบ้าน
แน่ ถือว่าได้ประมาณจ้ะไป
เมียน
อวยกลับเพื่อนได้ไปเอาออกใส่ถาดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ไปครับ
หอนเหือละค่ะมา เสียวเฮ็ดออกให้เบิ่ง ก็ถือว่าได้ว่ามาเนาะค่ะบ่าวสุวิทย์ไปใส่นอนี่ ไปกันเตรียมรถอยู่สิออกไปเกี่ยวเขาสิได้เกี่ยวบ่พี่น้องกลุ่มฟ้ากลุ่มฝนจ้ะ ถือว่าได้ว่ามาเนาะค่ะเฮ็ดน้ำหมอกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะโอ้ยเห็นบ่เนาะ คืออยู่ใกล้แท้ ดอกงามงามจ้ะพี่น้องฝนตกใส่ อ่อนๆแหน่จักหน่อย แต่ฝนตกบ่หอดดินดอกมันพอไงไง เมื่อคืนนี้อยู่บ้านตกแห้งเติบ จบคลิปคนเดียว อีกตามเคย มา จ้านี่ผลงานของเรา สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่ดอกจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบาวสวีทในเด้อจ้าลาไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง ได้อยู่หมานอยู่ค่ะได้หลายเติบงามเติบ ไปละค่ะ ถ้าเบิ่งดินแห้งสิมีอีกบ่ สิพ่อได้เก็บบ่แต่ว่าเฮ็ดก็ยังออกอยู่ค่ะหากแต่ว่ามื้อนี้ก็เอาไปบ่ทันเนาะพี่น้องเพิ่นเข้าก่อนไป เพิ่นก็ได้อยู่ไปซองกะตาเพิ่นได้บักหลายนึงแต่ว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดขาวเฮ็ดหยังนำจังซี่นะคะ นี่เขาได้สำเร็จก็ถือว่าหมานค่ะไปแป๊บเดียวเนาะค่ะ พอได้พอหมานอยู่จ้า